สวัสดีครับ ร้าน eieibag วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าเป้สะพายหลัง Aspensport รุ่น AS11W06 เราจะมาดูคุณสมบัติคร่าวๆของกระเป๋าใบนี้ก่อนนะครับ กระเป๋าใบนี้กว้าง 17 เซน ยาว 34 เซน สูง 48 เซน น้ำหนักโดยประมาณเนี่ยประมาณ 860 กรัมนะครับ วัสดุที่ใช้ของกระเป๋าใบนี้ใช้วัสดุ 900D Two Tone PU บวก 420D ไนลอน Two Tone นะครับ วัสดุเนี่ยจะคล้ายๆกับผ้าล่มนะครับ จะค่อนข้างออกมันๆนิดๆเวลากระเป๋าใบนี้โดนน้ำเนี่ย จะสามารถกันน้ำได้นะครับ น้ำจะไม่สามารถซึมผ่านเข้ามาได้ กระเป๋าใบนี้เป็นสีเทานะครับ ความจุของกระเป๋าเนี่ยประมาณ 28 ลิตรนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกระเป๋า รอบๆกันนะครับว่ามีหน้าตาเป็นยังไง ออกแบบค่อนข้างดีครับ Aspen รุ่นนี้ ดูสปอร์ต ต่อไปนะครับเราจะมาดูด้านในกันว่าด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เราจะมาดูด้านในกัน ด้านในก็จะเป็นที่ใส่ของนะครับ ที่ใส่ของใช้ทั่วไป อาจจะใส่เสื้อผ้าก็ได้นะครับ หรือจะเป็นของใช้ต่างๆเนี่ย น่าจะใส่ได้ประมาณ 3-4 วันนะครับ ถ้าเกิดไปเที่ยวเนี่ย ค่อนข้างใหญ่ครับ ความจุข้างในเนี่ย ทีนี้เราจะมาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีซิปอยู่2อันนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถใส่พวกของต่างๆได้เหมือนกันนะครับ เป็นช่องเล็กๆ อาจจะใส่พวกมือถือก็ได้นะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราจะมาดูช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆอยู่หลายช่องเลยทีเดียว สามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้ครับ ใส่ปากกาได้ครับ ตรงนี้มีช่องใส่ปากกาอยู่ ตรงนี้ก็จะมีซิปอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่พวงกุญแจก็ได้นะครับ แขวนพวงกุญแจเข้าไปตรงนี้ ทีนี้มาดูด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้ ช่องนี้ก็อาจจะใส่พวกแว่นตาได้ครับ ตรงนี้ เก็บแว่นตาได้ ทีนี้เราจะมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ย ด้านข้างตรงนี้ช่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องใส่โน้ตบุ๊กครับ นี่เปิดมา ก็จะเป็นโน้ตบุ๊กอยู่ข้างใน โน้ตบุ๊กอันนี้เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กMac นะครับ 13 นิ้ว ใส่เข้าไปยังมีที่เหลือนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วน่าจะใส่ได้ ถึงประมาณ 16 หรือ 17 นิ้วก็ได้นะครับเนี่ย ช่องข้างใน ค่อนข้างจะหนาทีเดียว น่าจะเป็นฟองน้ำอยู่ข้างในครับ ค่อนข้างหนามาก ทีนี้เราจะมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ เราจะมาดูตรงสายก่อนนะครับ สายนี้สามารถปรับความยาว สั้นยาวได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่คล้องอีกหนึ่งอัน ข้างหลังนี้วัสดุนี่ค่อนข้างหนาครับ เวลา เราสะพายเป้นานๆเนี่ย จะได้ทำให้ไม่ปวดหลัง ตัวนี้ Aspen ออกแบบมาค่อนข้างดีครับ ถ้าใครสนใจกระเป๋าเป้ดีๆสักใบเนี่ย ผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว รุ่นนี้รับประกันความทนทานครับ ทนแน่นอน วัสดุ ใช้วัสดุเกรดคุณภาพดีครับ ถ้าใครสนใจ กระเป๋าใบนี้นะครับ สามารถ สั่งซื้อได้ที่ eieibag.com หรือว่าจะทาง LINE ID ก็ eeebag.jub นะครับ วันนี้เราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ